สวัสดีค่ะหญิงยุ้ยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับหญิงยุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยุ้ยจะมาชวนทุกคนนะคะ มาทดสอบ กันว่าจากต้นไม้เหี่ยวๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเรารดน้ำไปแล้ว เขาจะใช้ระยะเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง ในการดูดน้ำที่เรารดไปอะค่ะ ให้กลับมาเขียวสดชื่นชอุ่มเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำทำการทดสอบกันนะคะ โดย ยุ้ยได้เตรียมต้นไอ้ฟักทองค่ะ ที่ยุ้ยปลูกไว้นะคะ โดยการแกล้งมันนะคะ ให้มันแบบว่าไม่รดน้ำไว้ประมาณ สองสามวันเนี่ยค่ะ ก็จะเหี่ยวเลยค่ะ เหี่ยวแล้วก็ดินแห้งเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดินแห้งแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะว่า จากดินแห้งๆ เมื่อเรารดน้ำเปียกไอ้ให้ชุ่มเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ จากต้นเหี่ยวๆแบบนี้ค่ะ เขาจะใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง ในการดูดซึมน้ำเพื่อกลับมาสดชื่นเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทดสอบกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมีต้น ฟักทองเหี่ยวๆแบบนี้ค่ะ สองกระถาง เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ วิจะ กระถางหนึ่งยุ้ยจะรดน้ำในขันเนี่ยค่ะ หนึ่งขันนะคะ นี่ค่ะ เรามาทดสอบกันเลยค่ะ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ลดลงไปเลย ปึ๊บ อ่า ครึ่งขันค่ะ ปึ๊บ ลงไปเลย อืม นี่ค่ะ เรารดน้ำเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้ำกำลังดูดซึม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะคะว่าจากนี้ไป ใช้เวลากี่นาทีในการที่ต้นฟักทองต้นนี้ที่เหี่ยวๆเนี่ยค่ะ จะกลับมาเขียวสดชื่นเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาจับเวลากันเลยค่ะ น้ำกำลังซึมลงดินค่ะ ลองดูว่าใช้เวลากี่นาทีนะคะ เพื่อนๆลองไปทดสอบดูก็ได้นะคะว่าแต่ละต้นจะใช้เวลาเหมือนกันไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกับ ต้นฟักทองดูค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำซึมลงไปหมดแล้วนะคะ น้ำซึมลงไปในดินหมดแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะ ซึมลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้เวลากี่นาที ในการที่จะทำให้เขากลับมาเขียวสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ เราดูกันค่ะ ตอนนี้น้ำ เอ่อ ดูดลงไปหมดแล้วค่ะ รอดูว่าเขาจะใช้เวลากี่นาทีค่ะ นี่นะคะ เรามาเริ่มจับเวลากันได้เลยค่ะ ดูกระถางนี้นะคะ จากที่เหี่ยวๆเหมือนกันแบบนี้นะคะเขาเริ่มเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มกลับมาตั้งเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่นะคะ กระถางนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะ นี่ค่ะ จากใบตกๆเหี่ยวๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มกลับมาสดชื่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูดูเปรียบเทียบกันเลยค่ะ นี่ค่ะ จากเหี่ยวๆแบบนี้นะคะเริ่มดูดน้ำขึ้นมาแล้วนี่ค่ะ ใบนี้ค่ะ ดูชัดๆเลยนี่ จากใบที่เหี่ยวๆตกๆนี่ค่ะแล้วก็เริ่มกลับมาดูดน้ำละนี่ นี่กลับขึ้นมาละ อ่ะ งั้นเดี๋ยวยุ้ยลองรดน้ำไปอีกค่ะ ดูดน้ำได้อีกหรือเปล่าเนาะ ดูกันค่ะ แต่รู้สึกว่าประมาณสองนาทีสามนาทีเขาก็เริ่มเริ่มกลับขึ้นมาสดชื่นแล้วนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วค่ะนี่ค่ะ จากที่แบบใบนี้เหี่ยวตกๆเนี่ยค่ะ เริ่มขึ้นมาบานแล้วค่ะ ขึ้นมาเต่งตึงเหมือนเดิมแล้วค่ะ ดูกันค่ะ นี่ค่ะ เริ่มนะคะ สังเกตนะคะ สังเกตได้เลยนี่ค่ะ จากใบนี้ค่ะ ดูง่ายๆจากใบนี้ อ่า เมื่อสองสามนาทีแรกนะคะ ใบเขาก็จะตกแบบนี้ค่ะ ใบเขาจะตกแบบนี้นะคะ นี่ พักหลังเริ่มตึงขึ้นมาเหมือนใบนี้นะคะ นี่ค่ะ เริ่มตึงขึ้นมาเหมือนใบนี้แล้ว นี่ค่ะสังเกตดูชัดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ จากใบตกๆ นี่ เดี๋ยวเรามาดูอีก สักครู่นะคะ ว่าเขาจะกลับมาตึงเหมือนใบเนี้ย กี่นาทีค่ะ มาดูกันค่ะ เริ่มตึงหรือยังเอ่ย อ่า เห็นได้ชัดเลยกระถางนี้นะคะ ไม่เหี่ยวแล้วค่ะ จากแบบใบตกๆแบบนี้นะคะ เริ่มกลับมาตึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ เก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ อ่า จากที่เราทดสอบนะคะ รู้สึกว่ากระถางนี้นะคะ จะดูดน้ำได้ดีกว่ากระถางนี้นะคะ นี่ นี่เลย นี่ค่ะ กระถางนี้นะคะ จากเหี่ยวๆ ใบกลับมาตึง เต่งตึงเหมือนเดิมแล้วค่ะ นี่ค่ะ อ่า กระถางนี้กำลังดูดซึมค่ะกำลังดูดซึม นี่นะคะ นี่ค่ะ เทียบกันง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้ใบเหี่ยวๆนะคะ นี่ค่ะ ใบเหี่ยวๆ นี่ นี่ กลับมาตึงแล้วนี่ค่ะ นี่ รออีกสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเต่งตึงเหมือนเดิม เรามาดูกันว่ากี่นาทีค่ะ กลับมาสดชื่นอย่างเอ่ย นี่ ด้านนี้กลับมาเริ่ม เริ่มแบบว่าเต่งตึงเหมือนด้านนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ตึงเลย นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ เต่งตึงมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะมาสรุปการทดลองในครั้งนี้นะคะ การทดลองของเราครั้งนี้นะคะ ที่ใช้อ่า ต้นฟักทองนะคะ ที่เหี่ยวเหี่ยวนะคะ ที่ปลูกในกระถางมาทดสอบว่าเวลาเราเติมน้ำเข้าไปแล้วเนี่ย จากต้นที่เหี่ยวๆนะคะ อ่าจากต้นที่เหี่ยวๆแบบนี้นะคะ อ่า จะกลาย เขาใช้เวลาดูดน้ำกี่นาที ถึงกลับมาสดชื่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ กลับมาสดชื่นแบบนี้เลย จากการทดลองที่เราทดลองกันเมื่อกี้นะคะ อ่า เฉพาะคลิปนี้นะคะ เฉพาะต้นนี้ที่เราทำณตอนนี้ท่านนะคะ อ่า จะจะสรุปนะคะ ได้ว่าเขาจะใช้เวลาในการดูดซึมน้ำนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ที่กลับให้ที่ทำให้เขากลับมาสดชื่นเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดีกว่าเพื่อนๆ จะ รอนาน นี่ก็เลย รวบรัดเลยนะคะ ว่าอ่าสรุปแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ที่เขาใช้เวลาในการดูดซึมน้ำให้กลับมาสดชื่นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก่อนจากไปนะคะ ก็ อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะว่าอ่า อย่าลืมรดน้ำต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวเขาเหี่ยวค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ